โดนแล้วโดนแล้ว ลากขึ้นมาไหม อยู่ปะ โอ้ยบักไง เฮียดิ โอ้ยมาแล้วครับของผมมาถ่ายกูได้ที่ อุ้ยมือเดียว โอ้โห โอ้ยเอาขึ้นมาได้ครับ
โอ้ปลาหมึกเน่า
สวัสดีครับผม ช่องอาทิตย์ วิเศษสมบัติครับ พบพ้อกันอีกคือเก่า กับคลิปตกปลา
กุ้งตัวเดียว เอ้ย
เดินทางไกลมาล่าปลาค่ออีกแล้วครับ หมายอำเภอ นาโพครับ จังหวัด บุรีรัมย์30 กว่ากิโลครับเดินทางมานี่หมายเก่า ต่อจากคลิปที่แล้ว วันนี้มากับทีมงานอีกคนหนึ่งครับผม ไป ฟังทางพุ่นกับบุรีรัมย์ครับฟังนี่สารคาม น้ำน้อยๆนี่แหละ รุ่นมึงครับว่าที่เป็นจังไหน ส่งกบกระโดดครับไปทักทายมันก่อนอันดับแรก มิดซีรี ปานทิศมีจีบักหอย ไม่แรก มิดอิงติ้ง น้ำบ่งามปานใดครับ บัว กัดจักตัว คิดว่าหันก็สวบดีอยู่ว่ะ กัดบ่ โอ้ปลาเป็นตะลายเลย โอ้โหเกือบโดนเกือบโดน โอ้โห โหดเถอะวะ โอ้โหคือโหดเถอะวะ ดูไม้นี้ครับดูไม้นี้ โอ้โหจะไปเหลือเหรอ เรียบร้อยครับ คุณอ่ะ โอ้โหปลาคอใหญ่เลียนออกแตก โคบๆอยู่ <laughs> โอ้ยหอนแดดเสีย โดนแล้วโดนแล้ว ลากขึ้นมาไหม อยู่ปะ โอ้ยบักไง โอ้โหบักใหญ่ โอ้โห โอ้โห โอ้โหเป็นโลใส่โลนี่วะ โอ้โหใส่โลครับโปโอ๊ต ไปพี่เข่าห่ม โอ้โหบักใหญ่ครับ เข่าห่มเข่าห่ม โอ้โห ไม่บักใหญ่กัดสองเที่ยวดิ <coughs> แก้วหนึ่งแต้มเอา
ปวดใจเด้บัดนี้ ย่างไรได้ปะ
คือซ้ำเลยคือว่าซ้ำเลย โอ้โหบักใหญ่ครับจับโชว์มั้งจับโชว์มั้ง ใหญ่วันไหนพอโลวะ โอ้ 8 ขีดได้อยู่ถึงโลหรอก
โอ้ ไอ้โอ้ โอ้ยยังไง
<laughs> โอ้ยมาแล้วครับของผมมาถ่ายกูได้ที่ <laughs> อุ้ยมือเดียว โอ้โห โอ้ยเอาขึ้นมาได้ครับ เดี๋ยวตั้งกล้องก่อนตั้งกล้องก่อน โอ้โหไซส์สวย ไซส์สวยครับผม <laughs> โอ้ยตัวหน่อยก็โปโอดอยู่ครับ เฮ้ย มาจากไหน นี่ตัว <laughs> ยางหาไม้ตกปลาครับพี่น้องปะนี้ โปโอดได้2แล้ว โอ้ยแต่บักไงผมได้ตัวเดียวอยู่ครับ1 แต้ม ตอนนี้เปลี่ยนหมายครับ ลำฟังซู หวยลำฟังซูครับ แยกกันไปแล้วตอนนี้ เป่าทำแต้ม แต่ละมองนี่ ไปยากอีหลีครับมองตก เพราะมึงมองนี่เป็นยังไง โอ้ยน้ำแห้งหมด โอ้ยมันมีน้ำตัวนี้ เดี๋ยวย่างไปเบิ่งทางพุ่นกันครับ โอ้ บอกคือครับหมายนี่ พักเที่ยงครับ บาดนี่ โอ้ ก็เหนียวว่ะ น้ำพริกนะ เอา กินข้าวเสร็จแล้วก็มาลุยต่อครับผม หมายนี่ หนึ่งแต้มเหมือนเดิม ว่าตกดิ ที่ตกแต่น้ำสางดิ โอ้ เป็นโคกเหรอ เราจะไปฝายวะ ไปหาตกอยู่หน้าฝายดีกว่าเนาะ
ไปปะ
เดี๋ยวลองก่อน จักไม้สองไม้ก่อน
แค่เอาปลาคอใหญ่นี่มัน เดี๋ยวได้ เริ่มปวดนี่กิน ไม่โดดดีซื้อตัวละจักร้อยตัวนี้ ได้บ่
มีตัวเดียว ที่ต้าเลย ที่สิได้ใส่ตก น้ำตื้นโพด สรุปผลงานครับผม
โอ้ย ทำตาย
จักแต้ม
สามครับ สาม
เทออกมานะ
บัว เทออก
โอ้โห แห้งไว้แล้วปลา
อันเดี๋ยวคน ได้เสียง
หนึ่งแต้ม
เอาปลามึงไม่ตายอ่ะ
โปรโอดไหมบักใหญ่
แม่ใครกัน
ปลายำนี่มันก็ไข่อะ โอ้โห
โอ้อาทิตย์นี้ก็ แน่นอนแต่ว่า ตกเรียนนี่พี่น้อง
จังได้ว่ามัดดีครับแก โอ้สามเตี่ยมตัวนี้
โอ้ตายไป
ที่เลียจ้ะ
เน่าอ่ะ มันตายหันนั่น
ตัวน้อยบ่ตาย จับเบิ่งนะ
โอ้ก็จะเหี่ยวออกมาอย่างเนาะ
<laughs> โอ้ ไอช่อนยักษ์ครับ พอทันตาย ไอช่อนยักษ์ เจ้าของเขา ไม
พี่น้อง่ เบิ่งเอาไปเด้อ
<laughs>
เอาใส่โอ้ขาวมือเลย
อ่ะ3 กับ 1ครับคลิปนี้ ยังไงก็ฝากกดติดตามเลยด้วยครับกดไลค์กำลังใจคือเก่า ช่องอาทิตย์วิเศษสมบัติครับ ว่ากันใหม่คลิปหน้าฮ้อนโพดว่าดิตกต่อ ตกว่าได้ สู่แดดบ่ไหว ประมาณบ่ายสิบ่ายสองครับตอนนี้
สร้าง
เดินทางกลับก่อน หนึ่งแต้มว่าได้ต้มครับ ของผม ของโปโอด3บักใหญ่ยักษ์
ยักษ์ใหญ่สร้าง
<laughs> ฮ้อนครับโพดโอ้ย บ่ไหวครับ พอกันไหมคลิปหน้า จวด
เอาจับก้อนเลย
จวดมึง
จวด
<laughs>